ปากดีก่อนแข่งมาแล้วครับ คืนวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับ นัดชิงชนะเลิศระหว่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะ แมนเชสเตอร์ซิตี้พู ในเรื่องด้านนักเตะ เด็กแมนยูเสียเปรียบ ด้านแท็กติก ด้านโค้ชเสียเปรียบทุกอย่าง แมนซิตี้แม่งอย่างโหด แต่เรื่องหัวใจอะแมนยูมาเต็มก็มาดิว่าบอลนัดเดียวอะ ได้หมดอะบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้ ถ้าแมนยูล้มแมนซิตี้มานะ มันบอกเลย ก็มาดิว่าได้หมดอะเจอกันวันที่สามนะ สามมิถุนา สองห้าหกคืนวันเสาร์สามทุ่ม แมนยูต้องได้ เอฟ เอ ครับ